สวัสดีครับผมวันนี้พบกับรายการ เอ็น แอล เอส Journey นะครับผมวันนี้ผมก็จะเดินทางไปอินเดียนะผมฮะอินเดียเหรอไม่ใช่นะครับผมก็ <laughs> ผมก็มโนไปเล่นๆนะครับว่าผมไปอินเดียก็ผมอ่าก็ผมจะไป จังหวัดปทุมธานีนะครับผมซึ่งเป็นจังหวัดน่าจะที่สี่นะครับผมผมก็มีโปรเจกต์ว่าผมจะเที่ยวให้ครบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับผมก็ผมก็เดินทางเป็นจังหวัดที่สี่แล้วนะครับครับผมก็ที่ผมจะไปปทุมธานีครับเพราะว่าผมจะไปวัดปัญญานันทารามนะผมก็เป็นวัดที่มีเจดีย์พุทธคยาครับผมซึ่งเป็นเจดีย์แบบ ยังไงอะคือมันเป็นเจดีย์ สถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าครับผมก็เป็นจำลองจากประเทศอินเดียนะครับผมก็พุทธคยาครับผมก็จำลองมาจากเจดีย์พุทธคยาที่อินเดียที่รัฐพิหารนะครับผมรัฐพิหารที่อินเดียครับผมนี่ครับผมผมก็เราก็กำลังจะเดินทางเข้าคลองหกนะครับผมคลองหกปทุมธานีครับผมซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดปัญญานันทารามนะครับผมนี่ครับผมผมก็ ขี่เลียบคลองหกนะครับนี่เราก็ใกล้ถึงแล้วแหละตรงนี้ครับผมก็เป็นเส้นตรงนี้เลย แล้วก็เปิด จี พี เอส มาได้ครับวัดปัญญานันทารามครับผมก็เป็นวัดสวยนะครับผมผมก็ว้าวเลย ผมผมก็เพิ่ง รู้ว่าเอ้ยมีวัดแบบนี้ด้วยผมก็อยากลองมาสักครั้งนะครับแล้วก็ถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมนั้นดูนะครับผมครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เอ็น แอล เอส Journey กับน้องส้วม จี พี เอ็กซ์ Drone ทัวร์รอบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับผมนี่ครับผมผมก็อยากขับรถให้ทั่วครบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับก็ผมก็ทำเป็น playlist อยู่นะครับก็กดไปดูได้ครับผมก็เป็นเทวิตอ่าก็เป็น playlist เที่ยวของในแต่ละจังหวัดครับผมก็จังหวัดนี้ไปเที่ยวไหนมาบ้างครับผมก็สามารถไปรับชมดูกันได้เลยนะครับ โอเคครับผมนี่ความฝันของผมเลย <laughs> ครับผมเรามาเข้าเรื่องนี้กัน วัดปัญญานันทารามครับผมนี่เราก็เดินทางใกล้ถึงแล้วนะครับ นี่ก็ขี่ตรงมายาวเลยครับผม นี่ตรงยาวตรงยาวตรงยาวเลยครับผม ก็ วันนี้นะฮะแวะแวะกาชิวๆเนี่ยครับผม มาถึงกันแล้วครับผมเห็นป้ายนั่นไหมวัดปัญญานันทาราม โอเครอข้ามถนนนะฮะ เนี่ยครับผมรอข้ามถนนก่อนสักแป๊บหนึ่ง โอเคโอเคโอเคครับผมทุกคนเห็นอะไรได้ไหม ตรงสุดปลายซอยน่ะนั่นไงเจดีย์ครับผมเห็นไหม นี่โบกไม้โบกมือให้หน่อย <laughs> นี่ครับผมเรามาถึงกันแล้วครับผมวัดปัญญานันทารามเจดีย์พุทธคยา แบบอินเดียนะผมผมก็ว้าวเลยครับผม มาดูมาดูกันซิว่าจะเป็นยังไงนะกันนะครับผม โอเค ไปกันเลยนี่ครับผมนี่ อ่าที่นี่นะครับก็จะมีสถานที่ประสูติด้วยนะครับนี่ นี่ครับผมก็จะเป็นเสา อ่าสถานที่ประสูตินะผมก็เป็นจำลองมานะครับนี่ นี่เห็นเสารูปช้างไหมนั่นแหละครับผม แหมจะจะคือแบบจำลองได้เหมือนจริงๆครับผม ก็ว้าวเลยนี่ เป็นไงสวยไหมคือแบบ ลานจอดคือคือแบบกว้างมากครับผมผมก็ เมื่อตอนนั้นผมน่าจะมาวัน น่าจะมาวันธรรมดาครับผมก็เลยรถไม่ค่อยเยอะนะครับผมนี่ ผมมาวันธรรมดานะครับผม วันหยุดคนน่าจะเยอะนะครับผม นี่ผมก็วนหาที่ <laughs> ผม ผมก็วนหาที่จอดรถอยู่ ไม่รู้ว่าจะจอดตรงไหนดีที่ ที่แบบว่าจะถ่ายรูปคู่รถสวย ก็วนหารถ วนหาที่จอดรถก่อน นี่นี่นี่ <laughs> ขี่วนขี่วนขี่วนเออคือแบบลานจอดกว้างนะครับผม สะดวกสบายเลยครับผมสะดวกสบายเลย นะครับนี่เดี๋ยวผมก็จอดตรงนี้นะครับก็ฝนก็บึงตกไปประมาณครับผม นี่นะครับผม นี่ มุมถ่ายโคตรดีครับผมนี่เรามาถึงกันแล้วครับผมวัดปัญญานันทาราม นี่ครับผมก็วัดปัญญานันทารามครับผมก็เป็นวัดที่ตั้งอยู่ในคลองหกปทุมธานีครับผมก็เป็นวัดที่มีความโดดเด่นในเรื่อง สถาปัต สถาปัตยกรรมนะครับผมก็ อาจจะมีเจดีย์พุทธคยาครับผมแล้วก็มีสถานที่ ประสูติครับผมเรียกว่าลุมพินีใช่ไหม คือน่าก็คือน่าจะใช่แหละนะครับผม นี่ครับก็ ครับผมก็มี พระปัญญานันทภิกขุครับผมก็ซึ่งเป็นผู้สร้างวัดนี้ผมบอกเลยว่าสร้างได้งดงามมากครับผมอนุโมทนาสาธุเลยครับผมแล้วก็มีด้านในครับผมก็จะมีกำแพงภาพวาดครับผมก็ให้ถ่ายรูปได้ด้วยครับผมนี่ <laughs> ผมก็ได้ไปยืนผมมันก็จะเป็นเหมือนแบบสามมิตินะครับผมให้เราได้ถ่ายรูปครับผมนี่ นี่ครับก็มีแบบคือแบบ คือแบบมีหลายห้องมากครับผมผมก็ถ่ายมาไม่หมดนะครับผมเพราะว่ามันมีเยอะมากนะครับผมอันนี้คือเอาบางส่วนมาให้ดูนะครับ เนี่ยผมคือแบบสวยมากครับผมนี่ โอ้ยวัดได้สวยมากครับผมคือแบบ very good เลยอ่ะนี่ช้างน้องช้าง นี่สวยมากครับผม คือในภาพวาดบนกำแพงก็จะสื่อแบบว่าแบบพวก วัฒนธรรมจีนอินเดียพวกแบบ ประวัติศาสตร์อะไรพวกนี้ซะส่วนใหญ่ครับผมก็จะเป็น นี่ครับผมก็จะเป็นแนวแบบพระซะส่วนใหญ่ครับผมนี่ ก็จะเป็นอารยธรรมต่างๆนะครับผมที่อยู่บนโลกนี้ครับผมนี่มีวัดไทยด้วยโคตรสวยเลยอันนี้น่าจะเป็นวัดพระแก้วนะครับผม พระบรมมหาราชวังนี่ครับผมนี่ นี่ผมมีปีกด้วย <laughs> นี่ผมมีปีก I believe I can fly ครับผมนี่คือแบบ นี่ อันนี้คือ ที่เขาวาดครับผมสวยมาก ครับผมนี่ก็ผมก็มัดจุกนะฮะเพิ่งบอกเลยว่าผมมือผมผมผมของผมนะฮะเส้นผมยาวอ่ะครับผม นี่เราก็เดินทัวร์ไปเรื่อยนะครับ คือแบบมีหลายห้องมากครับผมท่านผู้ชมนะฮะต้องลองมานะครับผมแล้วก็มาถ่ายรูปครับผมคือแบบใครนี่ใครในสายถ่ายรูปผมบอกเลยว่าต้องถูกใจสิ่งนี้นะครับผมคือแบบมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากครับผม แล้วก็มีมุมแบบสามมิติก็ให้เราถ่ายด้วยครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับผมว่า มันคือมันจะมีจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับผมว่า คือมันจะเป็นแบบ เหมือนหัวหายเฮ้ยไม่คือแบบเหมือนตัวหายครับผมแต่ว่าหัวก็ยังอยู่ จะเป็นยังไงงั้นไปดูเลย ครับผมอันนี้ก็จะเป็นจระเข้ครับผมนี่ นี่ <laughs> ผมจะโดนจระเข้กินแล้ว <laughs> นี่ครับผมคือแบบนี่คือเสน่ห์ของที่นี่ครับผมนี่ก็จะมีภาพวาดบนกำแพงนี่ นี่ที่ผมบอก นี่หัวลอยอยู่แต่ตัวหายนี่ <laughs> คือมันเป็นภาพลวงตาครับผมนี่คือแบบโคตรดีครับผมนี่ มีหลายห้องครับผม นี่จะเอตัวเอง <laughs> จะเอตัวเองไปหนึ่งทีครับผมนี่ครับผมแล้วก็ออกมาจากห้องภาพวาดครับผมแล้วก็ออกมาทัวร์กันข้างนอกครับผมนี่ เรามาอยู่กับเจดีย์พุทธคยาครับผมจำลองนะครับ โอเคแล้วก็เดินทัวร์กันไปเรื่อยครับผมนี่เราถึงกันแล้ว คือแบบคือแบบเก็บรายละเอียดได้ดีมากครับผมนี่ นี่ครับสวยมากนะครับผม ก็ในประเทศไทยครับก็จะมีเจดีย์แบบนี้อยู่หลายองค์นะครับผมก็จำลองจากประเทศก็จำลองมาจากอินเดียครับผมก็มีหลายองค์มากครับผม ก็ที่ดังๆก็จะมีที่การอ่าที่กาญจนบุรีนะครับผมเท่าที่ผมดูนะ ครับผม นี่แบบ พวกเสาเอยอะไรเอยครับผมก็จะมีรายละเอียดพวกแกะสลักครับผมสวย สวยงามมากนี่ สวยงามมากครับผม โอเค แล้วผมก็จะมีพระพุทธรูปสลักด้วยนะฮะ ก็จะมี ก็จะศิลปะผสมกับอินเดียครับผม พุทธอินเดียเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นของ อ่าพระปัญญานันทภิกขุครับผมซึ่งเป็นผู้สร้างวัดนี้ครับผมนี่ครับผมก็ ขอบคุณอนุโมทนาสาธุด้วยครับผมที่สร้างวัดสวยๆแบบนี้ให้เราได้เที่ยวกันนะครับผม นี่ครับผมเจดีย์พุทธคยา แล้วเราก็จะพากันไปดูข้างในครับผม ซึ่งบอกเลยว่าพระข้างในนะครับ ก็จำลองมาจากอินเดียเหมือนกันนะครับผม ก็เป็นพระพุทธอ่าก็เป็นพระพุทธรูปนะครับผมคือแบบจำลองได้เหมือนเป๊ะเลยนะครับผม ซึ่งผมก็อึ้งเหมือนกัน เอ้ย โคตรเหมือนเลย นะครับผม ก็ถ้าใครไปอินเดียมานะครับ ซึ่งถ้าใครไปอินเดียมานะครับผม ก็มาที่นี่แทนได้ครับผม นี่ครับผม นี่คือแบบโคตรเหมือนนะผม ก็ลองไปเปิดดูใน Google ดิ คือมันแบบเหมือนนะฮะ นี่ครับผมสาธุเลยนะครับผม สวยมากนี่ องค์สีเหลืองทอง สวยมาก ผม เป็นศิลปะอินเดียครับผม ครับผม อันนี้ก็จะเป็นเสาลุมพินีครับผม น่า คือน่าจะใช่นะนะครับผม ก็จะมีช้างอยู่ข้างบนครับผม นี่ก็จะเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเมื่อตอนอ่าเมื่อตอนยังเกิดครับผมขอเราขอเรียกภาษาบ้านๆแล้วกันนะครับ ก็จะเดินครบเจ็ดเก้าใช่ไหมหลังจากที่ออกจากครรภ์พระมารดานะครับผม ก็จากในพุทธประวัตินะครับผม น้องหมาวิ่งเป็น slow motion นะครับผมอ่าสวยมากครับผมวัดนี้ต้องมาให้ได้นะครับผม ก็จะมีมุมถ่ายรูปทั้งในทั้งนอกวัดนะครับผม ก็นี่ครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นเสาทางเข้าครับผม แกะแกะสลักรูปปั้นนะฮะสวยงามมาก นี่โหผมก็เดินทาง ผมก็เดินแอครอบหนึ่งที นี่เดินเข้าเดินออก <laughs> นี่ผมโอเคนี่นี่หัวจุกที่วัดเลยผมแล้วก็เดินเข้ามาด้านในครับผมก็จะมีเป็นแท่นอะไรสักคือเหมือนจะเป็นแท่นอะไรสักอย่างครับผม แต่ก็ไม่มีอะไรนะครับผม โอเคครับผมก็ถ้าใครแบบอ่าไปอินเดียไม่ได้นะครับผมก็อยากอ่าก็อยากจะไปวัดนี้ที่อินเดียครับผมส่วนใครไปไม่ได้ครับผมก็มาวันนี้แทนได้ครับผมวัดปัญญาณธารามที่ปทุมธานีครับผมใกล้ๆนะครับผมโอเคผมก็คลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมไว้ติดตามคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ